ห้ามพูดห้าประโยคนี้รวยทันใจเลิกจนตลอดไป สวัสดีค่ะ พี่ปีค่ะ วันนี้ได้อ่านบทความนะคะของคุณธนกรจากตลาดปัญญา .com นะ บทความนี้อยากจะนำมาแชร์ อยากจะนำมาแบ่งปันให้ฟังกันนะคะ แค่ประโยคเริ่มต้นก็มันเจ็บแปร๊บๆ แสบในทรวง นี่คือความจริงทั้งนั้น อยากจะรวยแต่คำพูดที่ไม่ได้กลั่นกรองออกมานี่แหละที่เผลอตัวพูดออกไปตลอดเลยทำให้ไม่ไปถึงเป้าหมายความมั่งคั่งสักทีนี่คือชีวิตจึงต้องตามหาเงินตลอดเวลา ตามหาความมั่งคั่งความร่ำรวยตลอดเวลา ประโยคแรกที่เริ่มต้นนะคะ ใครๆก็ใฝ่ฝันที่จะมีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นทั้งนั้น ถึงแม้ไม่ต้องร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีอย่างน้อยก็ขอให้เงินทองเพียงพอใช้จ่าย อยากเที่ยวไหนได้เที่ยว อยากทำบุญได้ทำอยากเปลี่ยนอุปกรณ์รอบกายบ้างตามโอกาสก็ได้ทำ หรือเอาแค่ยามแก่ไม่ต้องมีคนเลี้ยง และสามารถดูแลตัวเองยามเจ็บป่วยได้ก็พอแล้ว แต่มันก็แปลกนะถึงแม้จะมีความหมายแค่เพียงพอก็คือไม่ต้องรวยล้นฟ้า บางคนก็คิดว่านั่นเป็นเรื่องเพ้อฝัน เป็นเรื่องที่หวังมากไปหรือเปล่า ที่จริงแล้วคิดว่าไม่มีใครแก่เกินรวยต่างหากถ้าคุณคิดจะเรียนมันต้องรู้ ถ้าคุณคิดจะทำมันต้องได้ นี่ประโยคเด็ด คนที่ไม่คิดแม้แต่จะเริ่มคิด งงไหม หลายคนเต็มไปด้วยคำแก้ตัวที่สะกดจิตตัวเองอยู่ตลอดเวลา ให้อยู่ในสภาพแวดล้อมของความคิดและการกระทำที่ไม่มีวันไปสู่ความสำเร็จหรือเพียงพอในฐานะการเงิน ห้า ประโยคที่ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ไปฟังกันค่ะประโยคแรกที่เน้นตัวแดงๆเลยนะ ฉันแก่แล้วเริ่มต้นไม่ทันแล้วล่ะ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ปลายทางก็ยังรอคุณอยู่ ในวันที่คุณเกษียณไม่มีรายได้ เงินเก็บจะพอหรือเปล่า และระหว่างทางถึงวันนั้นถ้าคุณยังไม่อยู่ในสถานะคำว่าเพียงพอ ไม่ว่าจะเริ่มต้นเมื่อไหร่ ก็ไม่สายเกินไปผมเองมองไปรอบๆเห็นน้องๆรุ่นใหม่หลายคนที่เป็นที่รู้จักเด่นดังในสังคม มีธุรกิจของตัวเองตั้งแต่อายุไม่เยอะ ผมยังนึกเลยว่าตอนที่ผมอายุเท่าพวกเขาอ่ะผมทำอะไรอยู่ แต่เมื่อคำแก้ตัวแบบนี้ไม่อยู่ในหัวผม ผมจึงเสาะแสวงหาแนวทางที่จะสร้างธุรกิจของตัวเองตามความถนัดนะ ผมตั้งปณิธานไว้เลยว่า
ภายในอายุห้าสิบปีต้องรู้แล้วว่ารายได้หลังเกษียณของผมจะมาจากทางไหนบ้าง
ประโยคที่สองพูดกันบ่อยเกิน มันไม่ใช่วิธีอย่างที่ฉันเคยรู้มาก่อน นี้ไม่ผิดหรอกที่คุณไม่รู้และที่จริงทุกๆสิ่งทุกๆอย่างก็เปลี่ยนไปตลอดเวลา มันเสียหายตรงไหนที่จะมีบางสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน เพียงแต่อย่าเอามันมาใช้เป็นคำแก้ตัว และใช้เป็นเหตุที่จะไม่เปลี่ยนแปลงหรือลงมือทำอะไรบางอย่างเท่านั้น เผลอๆสิ่งที่คุณเคยรู้มาว่ามัน work อาจจะไม่ work แล้วก็ได้ในวันนี้ รุ่นปู่ย่าตายายของผมทำนา รุ่นพ่อแม่ของผมทำธุรกิจบ้านจัดสรร ธุรกิจบ้านจัดสรรเดี๋ยวนี้ทำแบบรุ่นแม่รุ่นพ่อ ผมไม่ work แล้ว และสิ่งที่ทำรายได้เสริมให้ผมในเวลานี้ก็ไม่เคยมีมาก่อน วงเล็บว่ามันเป็นไปไม่ได้ เมื่อสิบปีที่แล้วนับประสาอะไรจะปล่อยให้คำแก้ตัวในข้อนี้มาสะกดให้คุณเป็นคนจนตลอดไป ประโยคที่สาม ฉันไม่ฉลาดขนาดนั้นหรอก เพื่อนผมที่เรียนเก่งที่สุดในห้องไม่ว่าจะเป็นรุ่นจบม หก พร้อมกันหรือมหาลัยพร้อมกัน ไม่ได้เป็นคนที่ร่ำรวยที่สุด ไม่ได้ประสบความสำเร็จด้วยซ้ำ แต่อย่าคิดกลับด้านว่าถ้าอยากเป็นคนรวยต้องเรียนซ้ำชั้นนะ เพื่อนผมรุ่นเดียวกันที่ผมเคยลอกการบ้านมาวันนี้ยังไม่มีงานทำรายได้เป็นกอบเป็นกำ บางคนยังเป็นฟรีแลนซ์ที่ยังไม่มีธุรกิจเป็นเรื่องเป็นราว ทั้งสามประโยคผมต้องการยืนยันว่าคนจะมีฐานะพอเพียง หรือถึงขั้นร่ำรวยไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ฉลาดที่สุด ขอเพียงแค่คิดเป็น และเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างลองผิดลองถูกวันหนึ่งต้องเจออะไรดีๆแน่นอน ถ้าจะให้พยายามเชื่อว่าต้องฉลาดถึงจะรวย ขอให้เป็นความฉลาดทางอารมณ์นะ ขอให้เป็นความเฉลียว เป็นคนที่ฉุกคิดอยู่ตลอดเวลา ตั้งข้อสังเกต เอ๊ะ ทำไมคนนั้นเขาถึงทำนั้นได้ ฉันแตกต่างอะไรจากคนนั้น และในส่วนที่แตกต่าง ฉันพัฒนาตัวเองให้ไม่แตกต่างได้ไหม ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ คุณจะเดินตามรอยเท้าของคนที่ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ข้อที่สี่นะ คำนี้เลยนะ ฉันไม่ได้คาบช้อนเงินช้อนทองมาแต่เกิดนะ อืม ชีวิตของผมสมัยเด็กๆก็ขี่ควายพายเรือไปเยี่ยมปู่ย่าตายายที่ต่างจังหวัด ก็ได้มีโอกาสช่วยชาวบ้านเก็บข้าวโพดเก็บถั่ว ตักน้ำจากบ่อ พ่อแม่ก็จนๆก่อน ก่อนที่จะมาทำธุรกิจบ้านจัดสรรก็รับราชการ คือไม่ได้ร่ำรวยมาก่อนอย่างแน่นอน แต่ผมก็มีวันนี้ได้ ถึงแม้ไม่รวยแต่ก็ได้ทำทุกอย่างที่อยากทำ ได้มีทุกอย่างที่อยากมีโดยไม่มีเรื่องเงินเป็นอุปสรรค ก็จริงๆแล้วไม่อยากจะยกตัวอย่างตัวเองมากไป แต่เดี๋ยวจะหาว่าไปอ่านหนังสือมาเขียน ผมคิดว่ามีตัวอย่างนับไม่ถ้วนที่เกิดมายากจนและร่ำรวยภายหลัง ว่าแต่คุณคิดจะไปหาหนังสือชีวประวัติคนที่ประสบความสำเร็จมาอ่านบ้างหรือเปล่า เอาแค่เริ่มคิดนะ จะว่าไปแล้วผมคิดว่าความยากจนและความลำบากด้วยซ้ำที่เป็นบ่อกเกิดแห่งแรงบันดาลใจที่จะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วทำอะไรสักอย่างให้ชีวิตมันดีขึ้นกว่าเดิม ตรงข้ามผมเห็นมาเยอะที่พ่อแม่ร่ำรวยลูกเกิดมาก็มีทุกอย่างแล้ว ไม่รู้จักความลำบาก ไม่เคยเข้าใจคนอื่นใช้เงินเป็นแต่เก็บไม่เป็น ลงทุนไม่เป็นแล้วก็ตกต่ำ สรุปว่าอย่าให้คำแก้ตัวคำนี้เป็นตัวฉุดรั้งความรุ่งเรืองของคุณ ประโยคที่ห้าค่ะ ไม่รู้จะเริ่มตรงไหน คนอื่นก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ ผมเองก็ผ่านการทดลองทำนู่นทำนี่มาหลายอย่าง แต่สิ่งที่สรุปได้ก็คือถ้าคิดเองไม่ได้ อย่างน้อยก็ต้องหาตัวอย่างจากคนที่เขาทำได้ อย่างที่บอกดูว่าเราแตกต่างจากเขาอย่างไร จะพัฒนาตนเองปิดแคปตรงนั้นได้ไหม ถ้าไม่ได้ คนเราบุญวาสนาไม่เท่ากัน ก็ข้ามไป ไปหาตัวอย่างใหม่ก็แค่นั้นแหละ แต่สิ่งหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่ทำก็คือ การหมั่นเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การฝึกฝนอยู่ตลอดเวลา ทำไมนะ ยี่สิบ ปีแรกของการเรียนรู้เราจึงยอมเข้าโรงเรียน จ่ายเงินเพื่อให้ได้ความรู้แล้วก็หยุดการเรียนรู้เอาดื้อๆ หลังเรียนจบ ใครกันที่ขีดเส้นว่ามหกหรือปริญญาเป็นเส้นขีดไว้ให้หยุดการลงทุนกับการเรียนรู้ หลายคนอาจจะแก้ตัวว่าการเรียนรู้จากการทำงานไง มันใช่แล้วเหรอ นั่นคือการเรียนรู้ที่คุณได้วางแผนขีดเส้นทางสู่ความสำเร็จไว้หรือเปล่า หรือมันเป็นเพียงสิ่งที่คุณจำเป็นต้องรู้เพื่อให้อยู่รอดไม่โดนไล่ออก แต่ไม่เกี่ยวอะไรกับปลายทางของคุณเลย สุดท้ายคืออ่านบทความนี้แล้วนะคะ โดนกับตัวเองเต็มๆเลยค่ะ นี่มันคือชีวิตฉัน นี่มันคือฉันที่เคยพูด แต่มันก็ไม่สายเกินไปที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ
สรุปประเด็นตั้งแต่ต้นจนจบของบทความนั่นก็คือ ไม่มีใครแก่เกินรวยค่ะ